Kelly Cosmetics สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่กันนะคะ เป็นลิปสติกของจุฬาเฮิร์บค่ะ จุฬาเฮิร์บ Watermelon Magic Lip Tint ราคา สี่สิบเก้า บาท ราคาส่ง หก ชิ้น สี่สิบห้า บาทค่ะ The Original Mint Julep AA Cream เอส พี เอฟ สามสิบ ราคา สามสิบเก้า บาท ราคาส่ง หก ชิ้น ยี่สิบเก้า บาทค่ะ ซาชาเบดไฮราพิงค์เพอร์เฟกต์ บี บี Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ ซาชาเบสไฮราฟาวเดชั่น ซี ซี Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ Kelly Cosmetics ตั้งอยู่ที่ Happy Land Center Shop online ได้ที่ kellycosmetics ดอท คอม ค่ะ